ตอนนี้เรา เรียนชาติที่หนึ่งคือสหชาตชาติ ชาตินี้มีสิบห้าปัจจัยนะแบ่งตามแสดงเป็นสามกลุ่ม เราเรียกกันย่อๆว่าปัจจัยใหญ่สี่กลางสี่เล็กเจ็ดนะแต่ตอนนี้เรียนกลุ่มปัจจัยเล็กก่อนเป็นกลุ่มที่หนึ่ง อ่านะแล้วปัจจัยเล็กเจ็ดเนี่ย ตัวแรกเลยคือเหตุปัจจัย อ่าอันนี้เราก็ ไล่เรียงของเก่านิดนึง นะก็เหตุปัจจัยเราก็เรียนกันเป็นบางส่วนไปแล้วนะก็คืออารัมภบท ที่เราว่ากันนะ นะอารัมภบทหนังสือเล่มนี้มีที่เดียวนะบาลีตัวเนี้ย จำเป็นแบบแพทเทิร์นไปเลย หนังสือก็ละหลักสูตรก็น่ายี่สิบละแล้วก็ พระบาลีและคำแปลเหตุปัจจัยเนี่ยนิเทศมีข้อเดียว อ่า นะนิเทศมีข้อเดียวละ อ่า บาลีแปล แต่แล้วก็ ปัจจยนิเทศเนี่ยที่เราเรียนไปแล้วก็มีอารัมภบท พระบาลีและคำแปลจำแนกบทและแล้วก็องค์ธรรม อ่าอันนี้ที่เราเรียนไปแล้วนะ อำนาจปัจจัยได้สิบสอง ปัจจัยสงเคราะห์สิบสอง อ่าต่อไปเราก็มาเรามาเรียนเรื่อง สรุปด้วยความสามประการซึ่งเป็นเนื้อที่สามตรงนี้มีห้าเรื่องใช่ไหม ห้าเรื่องห้าเนื้อใช่ไหม อ่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามนะ ก็คือสรุปด้วยความสามประการใช่ไหม ปัจจัยปัจจยุบันปัจจนิก งวดที่แล้วเราก็ว่ากันไปแล้วนะ
ค่ะ
เอกสารก็อยู่ชุดที่เจ็ดนะ อ่าเดี๋ยวไล่เรียงของเก่าให้หน่อยนะ
อืมก็บอกว่าต้องเรียนอะไรบ้าง ว่าต้องเรียนอะไรบ้างเรียนนี้เรียนนี้เรียนนี้
อ่าชุดที่เจ็ด
เนื้อหาที่ต้องเรียน
ชุดที่เจ็ดเห็นไหมมันเป็นเลขหมุนเลขหมุนอยู่ใช่ไหมอ๋ออันนี้ไม่ใช่เจ็ดนะ
เอา
หัวมันเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็ด
นี่ไงหัวนี่วงกลมใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเนี่ย
แล้วก็เปิดหน้าสามสามสิบเจ็ดขีดหนึ่ง
อ่า แล้วมีหน้าบอกมันเป็นชุดๆอยู่นะเออ มันเป็นเลขชุดอยู่นะที่วงกลมวงกลมไว้
สามเจ็ดขีดหนึ่งค่ะ
นี่เลขมันเยอะมันมีเลขหน้าเลขชุดมันเดี๋ยวดูงงโอเคนะ อ่าอันนี้เราก็ว่าไปแล้วนะ ถ้าที่ไม่ได้มาจดด้วยนะวิธีคิดปัจจนิก ต้องจดด้วยนะช่องนี้มันจะคิดยากนะจดเราต้องจดที่ เดี๋ยวถ้าใครมาทีหลังเดี๋ยวขึ้นกระดานให้ดูนะต้องจดจากกระดานเขียวอะแล้วดูในโทรศัพท์ที่มีอัลบั้มอะ
ค่ะ
โอเคนะเอาวันนั้นตรงนี้เปิดมาเลยนึกขึ้นได้ตรงนี้วันนั้นยังไม่ได้พูด อ่าทีนี้คอลัมน์เดียวกันเนี่ยมันจะมีอีกสองช่วงนะอ่านิดเดี๋ยวจะขึ้นเรื่องใหม่แล้ววันนี้ อ่าเดี๋ยวจะเป็นเรื่องที่สี่เลยนะ อ่าอันนี้เป็นเป็นฟอร์มเป็น pattern เขานะอันนี้มาสูงใหญ่นิดนะตัดข้างบนออกไปนะ
ดีค่ะ
อ่า มันจะมีคอลัมน์เดียวกันละมันแบ่งเป็นสองช่วงไง สามประการเนี่ยเราก็เลือกอันนี้แบ่งกันเองนะเพราะว่าไอ้สองหัวเรื่องนี้อยู่ในส่วนเดียวกัน นะต่อไปก็จำแนกเหตุปัจจัยโดยลักษณะและชาติการสติ ในเหตุปัจจัยนี้การช่วยอุปการะแก่ปัจจยุบันธรรมของธรรมที่เป็นเหตุปัจจัยนั้น นะ ลักษณะเนี่ยดูที่ชื่อเขาล่ะชื่อเขาดูที่ลักษณะนี้จะมีกี่อย่างนะดูที่ชื่อปัจจัยนะ เหตุเนี่ยมันอย่างเดียวล่ะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆไม่เป็นไร ว่าโดยลักษณะมีอย่างเดียวคือเป็นที่ตั้งและเป็นรากแก้วเหตุวงเล็บที่อ่านแบบบาลีนะ อ่าคือก็เหมือนกับพูดคำอธิบายไปก่อนแล้วมาพูดปิดท้ายว่าบาลีตัวนี้ นะ อันนี้เขาเสริมเข้ามาหน่อยว่าแห่งเหตุปัจจยุบันธรรมข้อความนี้จะบอกอะไรตรงเนี้ยจะบอกว่า ปัจจัยช่วยอุปการะแก่ปัจจยุบัน ใช่ไหมมันเป็นยังไงเมื่อเรามีสี่อย่างไงเนี่ย ใช่ไหม อ่าเนี่ยในเหตุปัจจัยนี้โยดูดูนะดูคำนี้นะในเหตุปัจจัยเนี่ยการช่วยอุปการะแก่ปัจจยุบันธรรม ใช่ไหม ก็คือปัจจัยตัวเนี้ยช่วยอุปการะแก่ปัจจยุบันนี่ใช่ปะเหตุหกช่วยอ่ามันบังไปไม่เห็น เจ็ดเจ็ดเอ็ดห้าสองใช่ไหมรูปสองหมวดเนี่ยก็คือตัวนี้ปัจจัยตัวนี้ปัจจยุบันถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหตุนี้ผลใช่ไหม
ค่ะ
ช่วยอุปการะกันแล้วเนี่ย มันมีคอลัมน์อยู่สี่ตัว อ่าแต่ว่าโดยลักษณะเป็นยังไงชาติเป็นยังไงการสติเป็นยังไง อันนี้ใหม่ๆเราฟังไปก่อนเดี๋ยวก็คุ้นไปเองเพราะว่ามันซ้ำมาทั้งปีเลยโอเคนะ เอ่ออย่างเดียวก็เนี่ยก็คือเหตุเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆตรงนี้จะเหมือนอุปมาคล้ายๆกันเลย อุปมาเรายังไม่ได้อ่านกัน
ยังประมาณ
อ่าอุปมายังไม่ก็คือเป็นรากแก้วไงเหตุเป็นเหมือนเป็นตัวรากแก้ว นะโอเคเอาว่าโดยชาติเป็นสหชาตชาติว่าโดยการเป็นปัจจุบันการ
ค่ะ
มันเกิดพร้อมกันดิ
ค่ะ
ก็ต้องขนาดนี้ใช่ไหม การการตรงนี้เนี่ยเราใช้แบบนี้นะ ปัจจุบันอดีตอนาคตและกาลวิมุตติ
การละวิมุตติ
การตรงนี้การตรงนี้ก็ใช้แบบนี้การการ
ปัจจุบันการ
เออปัจจุบันอดีตอนาคตกาลวิมุตติใช้แบบนี้เดี๋ยวไปเจอไปเจออีกที่เดียวปัญหาวรวิภังก็มันก็การเหมือนกันแต่การอีกแบบนึง คนละอย่างกัน
อ๋อค่ะ
อ่าว่าโดยสติคืออำนาจสติคืออำนาจนะมีสองอย่าง ชนกชนกะใช่ไหม
อืม
เอ่อเกิดขึ้นอ่ะ ชนกะสติช่วยอุปการะให้ปัจจยุบันธรรมเกิดขึ้นอย่างหนึ่งนี่ไงชนกะเกิดขึ้นใช่ไหมไอ้คำตรงกลางเหมือนเหมือนกันเลยนะเราจำหัวท้ายไว้แล้วกัน อุปถัมภกสติช่วยอุปการะ ให้ ปัจจยุบันธรรมตั้งอยู่อย่างหนึ่งอุปถัมภ์ตั้งอยู่ไง ช่วยอุปถัมภ์เอาไว้ อันนี้ เต็มจะมีสามตัวแต่อันนี้เราใช้แค่สองตัวก่อน อ่าโอเคนะแค่นี้ก่อน
อาจารย์คือคำว่าอำนาจมันมีสามอย่างแต่ว่าของสหชาตะชาติใช้แค่สองตัว
เออใช่
อ๋อโอเคค่ะ
ใช่เอาโยมเข้าใจเนี่ย
ไม่ไม่หนูก็งงหนูก็งง
ก็จะเอาสามตัวเต็มๆเนี่ยชนกสติอุปถัมภกสติอนุปาทกสติ
ค่ะ
มีอยู่สามอย่างนั่นแหละ
ค่ะ
ยังมีอีกอย่าง
เออมีแต่ว่าในปัจจัยมันก็ต้องมีหนึ่งอย่างบ้างสองอย่างบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าสามอย่างเลยไม่มีนะ
โอเค
อ๋อไม่มีนะ
ค่ะค่ะค่ะ
เออเนี่ยเดี๋ยวเรียนเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวจะมีอธิบายหนังสือเรามีหน้าสี่ศูนย์สี่หลักสูตรเรา
ใช่ใช่หน้าสี่
ก็จะจำได้
เราดูดูมาหลายปีจำได้
หลายปี ใช่ใช่นี่ไงหน้าสี่ศูนย์สี่
อันนั้นเป็นคำอธิบายของอินทรียปัจจัยอ่ะ
โอ้ค่ะ
อำนาจมีสามอย่างตามหน้ากระดาษนะ
ค่ะ
โอเคอันนี้คือใหม่ๆเนี่ยเราฟังผ่านไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวมันจะถามโอเคนะ โอเคโอเค วางไม้เดี๋ยวมันจะลื่นอ่ะ อันนี้วาง โอเคโอเค อ่ะ เอางี้แล้วก็แค่นี้ก่อนนะ แต่ตรงนี้ถ้าจะจำตรงจำตรงนี้แหละเขาก็ถามถามตรงนี้ตรงลักษณะนี้แต่มันมันมันง่ายนี่มันง่ายไม่ยากหรอกนะ
พระอาจารย์เราต้องจำแบบเป็นที่ตั้งเป็นรากแก้วต้องจำนี้ด้วยเหรอ
เออใช่ถ้าตอบว่าต้องตอบข้อสิบก็ถามเราตอบอย่างนี้เลย
อ๋อโอเค
คือต้องนึกถึงปัจจัยนี้ด้วยมันเกี่ยวกับอะไรถูกไหมโดยเหตุ แล้วอุปมามันก็คล้ายๆตรงนี้นะ อ่ะเปิดให้ดูนะอ่ะ
ค่ะ
เออเรา เรามาจะไล่ดูสื่อให้ดูเลย หนึ่งสามแปดนะ
หนังสือที่คงมีหนังสือตรงนั้นตรงใต้เก้าอี้ใต้โต๊ะนี้
วันนั้นเรายังไม่ได้อ่านใช่ไหมวันนั้นอ่ะ ยังไม่ได้อ่านใช่ไหม
ยังค่ะ
เออ
หนึ่งสามแปด
โอเคโอเค อ่าอันนี้เป็นตัวแรกเลยนะ เป็นตัวแรกเลย
หยิบได้หยิบได้
โอเคอ่ะ อันนี้มัน หัวข้อมันเนี่ยมันอยู่หน้าสิบหกนะ
ไม่มีเจ้าของ
เขียนเราเขียนบวกหน้าด้วยนะนี่เราสุดหนึ่งสามแปด โอเคนะ ไอ้หัวข้อนั้นอ่านให้ฟังวันนั้นวันนั้นอ่ะแล้วอันนี้วันนั้นเราอ่านกันหรือยัง
ยังค่ะ
โอเคโอเค
ยังไม่อ่านอะไรเลย
ไอ้ไม่อ่านแล้วนะ ข้างบนมันอ่านให้ฟังแล้วเลยนะอันนี้เราเทียบมาได้นะ เราอ่านพร้อมกันเลยนะ หนึ่งเหตุปัจจัยในเหตุปัจจัยยุเทศนี้สรุปเนื้อความมีอยู่สามประการคือเหตุหกคือโลภะโทสะโมหะอโลภะอโทสะอโมหะเป็นเหตุปัจจัยสเหตุกจิตเจ็ดสิบเอ็ดเจตสิกห้าสิบสองเว้นโมหะเจตสิกที่ในโมหะมูลจิตสองสเหตุกจิตตรูปสเหตุกปฏิสนธิกัมมชรูปเป็นเหตุปัจจัยยุวัน อเหตุกจิตสิบแปดอัญญสมานะเจตสิกสิบสองที่ประกอบเดี๋ยวเดี๋ยวหนังสือเนี่ยเขาพิมพ์ติดกัน ต้องคอมมาไว้หน่อยนึง อ่าแล้วเวลาอ่านต้องอ่านติดกันเลยนะฮะจิตเจตสิกประกอบกันใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ป่ะ
ค่ะ
เออ
ต้องเว้นเลยนะคะ
เออมันต้องทิ้งช่วงห่างหน่อยแล้วเราอ่านเราต้องอ่านให้ต่อกันเลยแล้วก็จบตรงที่ประกอบ
ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปเจอกลับอีก
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ประกอบกับอีก
อืม
จิตเจตสิกประกอบกันนะเนี่ยมันเว้นช่วงผิดไปหน่อยขอมาหน่อยนะอ้าวต่อไปโมหะเจตสิกที่ในโมหะมูลจิตสอง อเหตุกะจิตตชรูปอเหตุกะปฏิสนธิกัมมชรูปอาหิระรูปอาหารชรูปอุตุชรูปอสัญญาสัตตกัมมชรูปภวัติกัมมชรูปเป็นเหตุปัจจัยจำแนกเหตุปัจจัยโดยลักษณะและชาติการสันติในเหตุปัจจัยนี้การช่วยอุปการะแก่ปัจจยุบันธรรมของธรรมที่เป็นเหตุปัจจัยนั้น คือเป็นที่ตั้งและเป็นรากแก้วเหตุแห่งเหตุปัจจยุบันธรรม เมื่อว่าโดยชาติเป็นสหชาตชาติ ว่าโดยกาลเป็นปัจจุบันกาล ว่า
โดยสันติคืออำนาจมีสองอย่างคือ
ชนกะสันติช่วยอุปการะให้ปัจจยุบันธรรมเกิดขึ้นอย่างหนึ่งอุปถัมภกะสันติช่วยอุปการะให้ปัจจยุบันธรรมตั้งอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าที่ไม่ได้มาอาจจะสงสัยแล้วปัจจัยที่ออกมาได้ยังไง ถูกไหม เดี๋ยวเปิดดูนิดนึงอันนี้ ก็คงไม่มีอะไรนะ ส่วนไอ้พวกนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยดูไปเรื่อยๆเดี๋ยว ไปไปมันจะคุ้น นะ แต่คอลัมน์จะเป็นนี้คือลักษณะเนี่ยตอนนี้เรียนชาติที่หนึ่งอยู่ไง ก็ชาติก็เป็นแน่นอนล่ะสหชาติชาติไม่ยากการก็ปัจจุบันกาลถูกไหมฮะ โอเคนะ
อาจารย์คะ เราเรียน ปัจจัยมันก็เรียนห้าอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ห้าเรื่องเลย
เรียนห้าห้าข้อเลย
ถูก
อันนี้เป็นหัวข้อที่สาม
สามใช่
ที่สาม
แต่แต่ในชีวิตเราต้องมีนะชุดที่เจ็ดอ่ะมันจะมีอยู่แผ่นนึง อยู่ชุดเดียวกันแล้วนะมี หน้าต้นๆอ่ะ เอกสารอันนี้เป็นชุดที่สามชุดที่เจ็ดอ่ะเรามีเรามีผังมาแล้วนะ เปิดไปแผ่นนี้ฮะ เปิดไปแผ่นนี้นั่นไงหน้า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 เป็นผังเลยอ่ะ
โอเค
ชุดที่เจ็ดอ่ะ
ค่ะ
บอกแรกก็เปิดไปหน้าก็เจอเลยอ่ะ ถูกไหม อ่าก็เรียนห้าเรื่องอ่ะ โอเค อ้าว อันนี้พอนะ สามเจ็ดสองนะ อุปมานี่มันจะคล้ายกับเมื่อกี้เลย ใช่ไหม อุปมานี่ในเอกสารเราก็มีให้แล้วนะครบยี่สิบสี่ปัจจัยเลย เนี่ย อุปมาเห็นไหมฮะเนี่ย เหมือนต้นไม้ใหญ่เนี่ยซึ่งตั้งอยู่ได้เพราะอาศัยมีรากแก้วเนี่ยยึดไว้ ให้ตั้งอยู่ได้มั่นคงเห็นไหมถึงแม้ว่าจะมีลมพายุพัดมาในทิศทางใดก็ตาม ก็ไม่ทำให้ต้นไม้นั้นน่ะล้มไปได้ และการที่ต้นไม้นั้นเจริญงอกงามขึ้นแต่กิ่งก้านกิ่งกิ่งก้านสาขาและออกดอกออกผลได้ก็เพราะอาศัยรากแก้วนั้นเองใช่หรือเปล่า ตัวเหตุนึกนึกให้ดีนะเหตุหกนะ โลภะโทสะโมหะอโลภะอโทสะโมหะเป็นตัวเมนใหญ่เลยใช่ไหม ตัวเรียกก่อให้เกิดเหตุต่างๆใช่ไหมทั้งดีและไม่ดีใช่หรือเปล่าเป็นมูลรากเลยอ่ะ อย่างโลภะเหตุเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วก็ทำให้ยุ่ง ใช่ไหมอันนี้เขาก็เปรียบเหมือนเป็นรากแก้วอ่ะ เขาอุปมาเนี่ยเขาจะให้เข้ากับปัจจัยนั้นนะ หนูเก็บไปเรื่อยๆก่อน เออ
เราต้องจำอุปมาไหมอาจารย์
ก็คืออุปมานี่ไม่ถึงขั้นจะต้องท่องเป๊ะๆๆนะแต่ว่าอ่านรวมๆอ่ะว่ามันโชว์ตัวไหน ทำไฮไลท์มันเด่นตัวไหน
อืม
ในปัจจัยนั้น
เหตุเหตุหกเปรียบเหมือนต้นไม้
รากแก้ว
เปรียบเหมือนรากเปรียบเหมือนราก
เออ ไอ้ต้นไม้เห็นไหมต้นไม้นี่มันต้องมีรากแก้วใช่ไหม
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมฮะยึดไว้อะ
อ่า
ต้นไม้ใหญ่มันต้องมีรากแก้วต้อง
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค โอเค คืออันนี้ไอ้ตัวรากรากแก้วเนี่ยมันมันเปรียบกับตัวเหตุไง
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ อ่ามันอันนี้เข้าใจง่ายนะเข้าใจง่าย รากแก้วเป็นตัวรากแก้วมีตัวหลักใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ย ไม่งั้นลมพัดมามันก็ล้มหมดอ่ะ
ไม่มีรากแก้วก็ล้ม
เออหรือไอ้ต้นไม้ต้นไม้บางอย่างไม่มีรากแก้วถูกไหม เออพวกกล้วยเนี่ย <laughs> ไม่มี ใช่ป่ะ อ่านี่เขาเขาเปรียบเทียบให้เห็นเงี้ยอุปมาเนี่ย เอ้ยแต่มาเคยมีภาพอยู่นะมันหายังไม่รู้ว่าไปไว้ที่ไหน มันมันเป็นภาพประกอบของอุปมามาจากพม่าเนี่ย ซึ่งคุณเคยใครเอามาให้ดูแล้วก็ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
อ๋อเข้าใจละ ที่ที่ถึงมีว่าทำใดไหลมาแต่เหตุใช่ไหมคะ เพราะว่าเหตุเหตุเป็นเป็นเป็นแบบ
เออถูก
ต้องเป็น
ถูก
เป็นอันนี้เลยเป็นเป็นจุดชนวนเลย
ถูก คือ ผลที่เกิดขึ้นได้มันเกิดจากตัวเหตุอะ
ทำใดไหลมาแต่เหตุ
ใช่ไหมแต่นี่เราพูดรวมๆนะพูดรวมๆแต่ว่าเฉพาะปัจจัยนี้ก็เป็นอุปมาเหมือนรากแก้ว ก็จะว่าเหมือนเหตุหกนั่นน่ะ เป็นตัวเมนใหญ่เลยถูกไหมฮะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆพออ่านแล้วเนี่ยมันจะเข้ากับปัจจัยนั้นนะ เนี่ยอุปมาพวกเนี้ยเราเอกสารเรามีแล้วนะพิมพ์มาให้เรียบร้อยแล้วนะ โอเคอันนะอันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะ
พระอาจารย์อุปมาเนี่ย พระพระสัทธรรมโชติกะเป็นคน พระสัทธรรมโชติกะเป็นคนเขียนหรือว่าอรรถกถาจารย์เขียนคะ
เออที่มาอันนี้เราเราไม่แน่ใจนะ เราก็ แต่มันอยู่ในอยู่ในหลักสูตรนี่แหละแต่ว่า
ไม่รู้ว่าใครเขียน
เออไม่รู้ว่าใครเป็นคนร่างขึ้นมา
โอเคโอเคค่ะ
อาจจะหลายที่รวมๆกันนะ
อ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แต่อาตมาก็ไม่เคยถามครูบาอาจารย์นะ
แค่สงสัยเฉย
แต่ก็อยู่ในหลักสูตรเล่มนี้โอเคนะฮะ อ่ะ เออตรงนี้เดี๋ยวเราเราใช้เลยนะตรงนี้นะ เหตุหกนะ ย้อนกลับย้อนกลับหลังมาหน้าหนึ่งอ่ะสามเจ็ดหนึ่งอ่ะอันนี้เราควรจะเอามาถ้ายาวๆเอาดินสอนะตีเส้นปิดไว้หน่อยได้ไหมตรงเนี้ย อันนี้เคยบอกไปหมดแล้วนะ ถอยถอยหลังกลับมาหน้าหนึ่ง อันนี้จะเป็นหัวข้อใหม่แล้วนะ เหตุหกประการนี้เนี่ยได้แก่โลภะโทสะโมหะอโลภะอโทสะอโมหะ ถ้าจะแยก ออกไปตามแห่งชาติ ชาติแห่งจิตแล้วเนี่ยได้สี่ประการ อ่าเขาก็มาแบ่งเหตุหกด้วยนะใช่ไหม
ๆค่ะ
อกุศลเหตุเดี๋ยวเราเรียนเราวันนี้เราเจอแล้วนะวันนี้
ค่ะ
อาจารย์ให้ขีดเส้นใต้ตรงไหนอะคะ
อ่ะไม่ได้ขีดเส้นใต้นะขีดขีดกั้นเอาไว้อ่ะ
ตรงตรงไหน
อ่าเนี่ย
แค่แค่
อ่าเนี่ยเนี่ยเส้นนี้ว่า
อ๋อไอเป็นอันดับ
เอาขีดเอาขีดขีดตรงกลางตรงกลางนะตรงกลางนะ คือคือให้แบ่งแบ่งแบ่งโซนเอาไว้อ่ะถูกไหมฮะ อันนี้มันเป็นมันเป็นหัวข้อใหม่นี่หน้าสามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง คือเอาเหตุหกเนี่ยเอามาจัดว่างั้นนะใช่ไหม เอาเหตุหกมาแบ่งใช่ไหม แบ่งตามชาติของจิตอ่ะ ในจุลตรีมีจิตมีสี่ชาติไง เออเพราะไอ้เหตุหกนี่มันไม่ได้อยู่โซนเดียวกันไม่ใช่นะ ไอ้โลภะโทสะโมหะนี่เป็นอกุศลใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เออสัพพโยคในอ่ะ อ่าอ้าวอันนี้เข้าใจไม่ยากนะถูกไหมฮะเดี๋ยวเราใช้วันนี้นะวันนี้
ค่ะ ค่ะ
เอาใหญ่เลยนะ
โอเคเอาใหญ่แล้ว
พอมีแล้วไม่ยอมเขียนลายมือสวยๆไม่ยอมเขียนนะ
เออ ลายมือสวยๆไม่ยอมเขียน
เห็นว่าเป็นมหาเอกยังไงก็ได้นะ แต่ก่อนเขียนอย่างเดียวเขียนลายมือสวยเนี่ยคนสวยๆอยู่นะ
นี่หลวงพ่อนครสวยป่ะ
ไปไปทุกเดี๋ยวนี้นักเรียนตุรกีเรียนพระอาจารย์มา ดารามาเรียนหลายคนเลย
อ๋อเหรอคะ
เอ๊ะเอ๊ะดาราคนนั้นมาไหมที่ว่า
มามา
คน
มามา
เอ่อที่ว่าชื่ออะไรนะ
ชื่อมายุรินมาแม่ก็มา
มายุรินนะ
เออมายุรินผู้จัดการก็มา
เหรอ เขาเขา
แฟนคลับเขาก็มาด้วยนะซื้อน้ำมาเลี้ยงเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะเอาน้ำน้ำน้ำมาถวายนะโยมโยม
เออเออ
เอาน้ำมาถวาย เอาน้ำถวายอาจารย์
มายุราใช่ไหม
มายุรินมายุริน
มายุริน
มายุลา
คนคนละคนพระอาจารย์คนละคน
มายุริน เขาเป็นดาราอะไรอะไรสักอย่างเลย
เป็นดารา
ใช่ไหม เคยเห็นแล้วตัวเล็กๆหน่อย แต่เขาเขาไปบวชเนี่ยเขาไปบวช
เขาไปบวชมา ไปบวชพม่า
เล็กนะเคยเจอตัวจริง
เออ
ไปบวชที่พม่ามาแล้ว
บวชพม่า